الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، إخوة في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين، وكونوا عباد الله إخوانا، كما قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ในแต่ละวันแต่ละรอบสัปดาห์ อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงเรียก บรรดาบ่าวของพระองค์ที่เป็นอุมมะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้มีอีหม่านทั้งหลายนั้น ให้มีความตระหนักในการที่จะ ไป ทำการละหมาดจุมอะฮ์ ซึ่งเป็นการละหมาดที่เรียกร้องคนที่อยู่ห่างไกลไม่ได้ยินเสียงอาซานในภาวะปกติ ในอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าไม่ใช่ ออกไปนอกขอบเขตเมืองนะครับไม่ได้เป็นผู้เดินทางแม้จะไม่ได้ยินเสียงอาซานก็จำเป็นจะต้องไปละหมาดจุมอะฮ์สำหรับชายที่มีความสามารถที่ไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้เดินทางการปฏิบัติตน ในลักษณะนี้ถือเป็นการอิบาดะห์ในรอบสัปดาห์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการชุมนุมทั้งบุคคลที่มีระดับมีฐานะที่แตกต่างกัน แต่ว่ามารวมตัวอยู่ในฐานะเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกัน มีความเป็นห่วงเป็นใยถามทุกข์สุข และมีการขอดุอามีการสลามและได้ฟังสิ่งที่เป็นข้อตักเตือนเป็นบัญญัติจากอัลเลาะห์ตะอาลาจากมิมบัรบนมัสยิด พี่น้องทั้งหลายครับขอนำเอา อายะห์หนึ่งนะครับในซูเราะห์อัลกะฮฟีซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ตรัสเอาไว้ ในอายะห์ที่28อัลลอฮ์ได้ จะเรียกว่าสอน หรือสั่งบัญชาไปยังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นต้นแบบของผู้ปฏิบัติศาสนาและเป็นผู้เผยแพร่ฐานะรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาให้เป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องอะไรครับ อัลลอฮ์ได้สั่งไว้บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัศบิร นัฟซะกะมะอัลลซีนยดอูนร็อบบะฮุมบิลฆอดาติวัลอาชียูรีดูนวัจฮะวะลาตะอดุอัยนากะอันฮุมตุรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยาวะลาตุติอมันอัฆฟัลนากัลบะฮุอันซิกรินาวัตตะบะฮาวาฮุวะกานะอัมรุฮุฟุรุฏา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งให้ท่านนบีนั้นทำการเผยแพร่และพยายามที่จะ สมาคม คลุกคลีเอาใจใส่ มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อบรรดาผู้ที่ทำอิบาดะห์นะซึ่งมีฐานะที่ยากไร้ อาจจะไม่มีเกียรติไม่มีตำแหน่งที่สำคัญในสังคมท่านนบีบอกว่าให้เอาใจใส่ต่อบุคคลเหล่านั้นเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งท่านนบีวัสบิร เจ้าจงอดทน จงยืนหยัด นะอยู่กับอะไรด้วยจิตใจของท่านจงทำใจของเจ้านะให้มีความหนักแน่นมั่นคงอดทนมะอัลลซีนยดอูนร็อบบะฮุมบิลฆอดาติวัลอาชียูรีดูนวัจฮะให้อยู่กับบรรดาผู้ที่ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทำการเรียกร้องวิงวอนทั้งดุอาอิบาดะห์หมายความว่าการซิกรุลลอฮ์ดุอาที่เป็นการอิบาดะห์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเคร่งครัดและดุอามัสอะละห์แปลว่าวิงวอนขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ตกทุกข์ได้ยากประสบภัยต่างๆนะครับ ให้ มีความจริงใจอยู่กับพวกเขา ที่พวกเขานั้นเฝ้าทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาพระผู้อภิบาลของพวกเขา ทั้งในยามเช้าบิลกอดาติ ยามเช้าที่เขาตื่นหลับอดหลับอดนอนตื่นนอนไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์วัลอาชีและเฝ้าที่จะทำอิบาดะห์ทั้งยามเช้าและยามเย็น ซึ่งการปฏิบัติของพวกเขาเหล่านั้นของคนยากจน ทำอะไรยูรีดูนะ วะจฮะฮู เขาทำไปเพราะมีความบริสุทธิ์ใจเพื่อพระผู้เป็นเจ้าของเขามอบการอิบาดะห์อย่างจริงใจและบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังดุนยาไม่ได้หวังสิ่งอะไรเลยนบีได้รับคำสั่งว่าอย่า เอาใจออกห่างคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าท่านนบีนั้นชอบที่จะ สนทนาคลุกคลีอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์บรรดามุสลิมที่ยากจนนะครับและ ได้รับคำสั่งห้าม ต้นอายะห์สั่งใช้วัสบิร แต่ว่าในกลางอายะห์อัลลอฮ์ลาห้ามบอกลาตะดุไอนากะ อัลลอฮ์ห้ามว่าเจ้าอย่าได้ละสายตา อย่าได้เมินออกสายตาของเจ้าทั้งสองออกจากพวกเขาก็คือว่าอย่าไม่สนใจอย่าเพิกเฉยนะอย่าเห็นว่าคนเหล่านั้นเป็นคนไร้ค่าไม่มีเกียรติพอเสียเวลาไปยุ่งเกี่ยวดูแลคนยากคนจน เพราะอะไร ตูรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยา นี่เป็นการอบรมรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาให้มีจริยธรรมมันสูงส่ง บอกว่าอย่ามองคนจนที่เป็นคนดีเป็นคนไร้ค่า ไม่มีฐานะไม่มีนะทรัพย์สมบัติอย่าดูว่าเขานั้นต่ำต้อยนะเขาเหล่านั้นเป็นคนที่อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาจงใส่ใจต่อพวกเขาอย่าเอาใจออกห่างพวกเขาเพราะอะไรไปต้องการตูรีดูต้องการความเพลิดเพลินสวยหรูมีหน้ามีตาในเรื่องดุนยาชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาโดยอะไรพยายามที่จะเข้าหาประจบประแจงกับคนร่ำรวยคนมีฐานะมีอำนาจมีตำแหน่งเพื่อหวังผลลัพธ์ในดุนยานี้ วะลาตุติอมันอัฆฟัลนากัลบะฮูอันซิกรินา และห้ามว่าเจ้า จงอย่าไปคล้อยตามอย่าไปเชื่อฟัง ผู้ที่อะไร อัลลอฮ์ได้ปิดหัวใจของเขาให้หลงลืม คนที่ลืมอัลลอฮ์ลืมศาสนาไม่สนใจในเรื่องหลักการที่แท้จริง เอาดุนยาเอาพวกเอาฐานะ เป็นที่ตั้ง นะ ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเหินห่างจากการรำลึกถึงเรา วัตตบะฮาวาและบุคคลที่หลงลืมและไปปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขา อัลลอฮ์บอกอย่าไปตามอย่าไปเห็นดีเห็นงามคนเหล่านั้น วะกานะอัมรุฮูฟุรตา ฉะนั้นการกระทำกิจการทั้งหลายของคนที่ลืมอัลลอฮ์และการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไม่เอาอัลลอฮ์ไม่เอาศาสนานั้นเป็นงานที่ละเมิดไร้สาระและเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ปรารถนา ทำให้เสียเวลาเปล่าชีวิตในดุนยานี่มันสั้น เราจะต้องหาดุนยาหาเวลาหาโอกาสในฐานะที่เรายังมีกำลังวังชานั้น ขวนขวายเร่งรีบในการกอบโกยผลประโยชน์ให้มากที่สุดเพื่อ ไปสู่โลกอาคิเราะห์ตัวใครตัวมัน แต่เมื่อทำทุกคนมันก็จะกลายเป็นพลังที่ทำให้สังคมมุสลิมนั้นเข้มแข็งประชาชาติอิสลามนั้นมีความรักใคร่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบัญญัติเรื่องซะกาต อัลลอฮ์กำหนดให้จ่ายกับบรรดา8จำพวกซึ่งเป็นมุสลิมเป็นอันดับแรกและเป็นคนที่อยู่ในอะไรในท้องถิ่นในเมืองที่ตัวเองนั้นสังกัดอยู่ ฉะนั้นในอายะห์นี้พี่น้องทั้งหลาย ปัจจุบันนี้ นะไม่ว่ากระแสอะไรของสังคมที่มีหน้ามีตาในดุนยานี้ถ้าเรามีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเราจะต้องตั้งหลักให้ดีตั้งใจของเรานั้นว่าจะไม่หลงจะไม่ไปเอ็นเอียงไปเชื่อฟังหรือว่าไม่กล้าที่จะติตึงหรือว่าติเตียนหรือตักเตือนคนที่มีอำนาจมีทรัพย์สมบัติร่ำรวยที่ทำไม่ถูกต้องจะทำบิดอะฮ์จะทำชิริกก็ไม่กล้าเตือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่านบีได้รับคำสั่งมาแล้วเราฐานะที่เป็นผู้นะอุมมะท่านนบีเจริญรอยตามแนวทางท่านนบีก็จะต้องอะไรยึดหลักตรงนี้ไว้มีองค์กรมีโรงเรียนมีมัสยิดมีมิมบัตมีที่ที่อบรมก็จะต้องทำหน้าที่พูดความจริงแล้วก็เป็นสัจธรรมให้แก่สังคม ไม่หวังดุนยาไม่หวังสังคมว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ว่าให้ใช้วิธีการที่ ไม่ใช่เป็นการอะไรประนามหรือว่าด่าทอหรือว่าประจานแต่ว่าการสั่งใช้ด้วยความสุขุมด้วยการชี้แจงความจริงโดยไม่ได้มีจิตใจปรารถนาผลประโยชน์ทางดุนยาแต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อการเรียกร้องอัลอัมรุบิลมารูฟวันนะฮยุอานิลมุนกัรอันนี้เป็นแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติจนวาระสุดท้ายของท่านอย่างสมบูรณ์ ชีวิตของเราทั้งหลายพี่น้องครับเราจะทำยังไงที่จะให้วันของเราลมหายใจของเราทรัพย์สินของเรากำลังวังชาของเรานั้นได้ใช้ไปอย่างเต็มที่ในหนทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงพอพระทัย อยากจะฝากดุอาบทหนึ่งซึ่งมันเป็นคำสอนที่ได้ถูก บรรจุรวมเอาไว้ในดุอาที่สะท้อนให้เรานั้นได้ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนท่านหญิงไอชะห์ รวมไปถึงดุอาแก่อุมมัตของท่าน ในเรื่องที่เรียกว่า ขอเรื่องที่มันครอบคลุม สิ่งที่มีอยู่ในดุนยานี้ทั้งหมดที่เราไม่รู้อะไรจะดีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ดีเรามอบให้กับอัลเลาะห์ตะอาลา ในบทดุอาบอกว่าอัลลอฮุมะอินนี อัสอะลุกะมินัลค็อยริกุลลิฮิอาจิลิฮิวะอาจิลิฮิมาอะลิมตุฮู มาอะลิมตุฮู วะมาลาอะลัม วะอัสอะลุกัลญันนะตะวะมากัรบะอิลัยฮามินกอลินเอาอามัลวะอะอูซุบิกะมินันนาร วะมา กัรบะอิลัยฮามินกอลินเอาอามัลซึ่งเป็น ช่วงหนึ่งของดุอา ซึ่งท่านนบีสอนซึ่งมันเป็นคำสอนที่สรุป บอกว่าไงอัลลอฮุมะอินนีโออัลลอฮ์อัสอะลุกะมินัลค็อยริกุลลิฮิโออัลลอฮ์ ฉัน หรือข้าพระองค์ขอวิงวอนจากพระองค์ ในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายทั้งหมด สิ่งดีๆทั้งหมดที่อัลลอฮ์ทรงรู้ ทรงมีอยู่ที่จะประทานให้แก่บ่าวความดีทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงในดุนยานี้ที่จะทำแล้วก็ได้ผลไปถึงอาคิเราะห์ทั้งหมดฉันขอต่อพระองค์ด้วยเถิด อาจิลิฮีแปลว่า ทั้งที่เป็นความดีที่ได้โดยเร็วไว วะอาจิลิฮีและอาจจะประวิงเวลาล่าช้าแล้วแต่พระองค์ทรงประสงค์ทรงรู้ ว่าอะไรที่เราจะได้เร็วดีเราไม่รู้บางทีได้สิ่งที่ดีมันเร็วเกินไปกลายเป็นผลไม่ดีกับเรากลับตามมา อย่างเช่นอะไร ขอว่าจะมีคู่ครอง เราไม่รู้จะได้ตอนอายุเท่าไหร่นะอัลลอฮ์ให้เร็วถ้าเป็นความดีอัลลอฮ์ก็ให้เราได้พบเนื้อคู่เร็วหรือถ้าเร็วเกินไปไม่ดีอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าล่าช้าอีกหน่อยมันจะดีกว่าอัลลอฮ์ก็ทรงโปรดให้สิ่งเหล่านั้นแก่เรา อยากจะรวยถ้ารวยปีหน้ายังไม่ดีเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรฟิตนะห์ตามมามากกว่าอัลลอฮ์ยังไม่ให้แล้วแต่พระองค์ได้โปรดให้สิ่งที่เหมาะสมว่าอีก3 ปีถึงจะรวย แล้วมันจะดีเพราะเราจะได้มีความรู้มีตักวาเพิ่มขึ้นถ้าปีหน้าความอีหม่านยังน้อยความตักวาความสุขุมยังไม่พอมีเงินเป็นร้อยล้านใช้ไม่เป็นใช้ไม่ในทางไม่ดีไม่ดีกับเราเราขอจากอัลเลาะห์ตะอาลาว่าได้โปรดประทานความดีให้กับเราทั้งหมดอาจิลิฮีโดยด่วนถ้าพระองค์ทรงรู้ว่าได้เร็วแล้วดีก็ได้ประทานให้กับข้าพระองค์ได้เถิดถ้าหากว่าล่าช้าไปดีก็พระองค์ทรงรู้ก็ประทานให้ มาอาลิมตุฮู สิ่งที่ข้าพเจ้ารู้ว่ามาลาอาลัมและที่ไม่รู้ขอพระองค์ทรงจัดการให้มอบให้กับอัลเลาะห์ตะอาลา นะหรือบอกว่า อยากจะได้สิ่งที่ดี เราก็ไม่รู้ว่าได้เร็วดีไหม หรือล่าช้าไปกว่าจะดีอัลลอฮ์ทรงรู้เรามอบให้กับเราขอความดีทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องดุนยาเรื่องลูกหลานเรื่องทรัพย์สินเรื่องวิชาความรู้นะบางทีเราอาจจะบอกว่าอยากจะท่องจำกุรอานในปีนี้ให้จบ ซึ่งถ้าเราลุ้นเรารีบเร่งเกินไป มันเกินกำลังมันไม่ดีและอาจจะให้จบเล่มเลย30 ยุทธในปีเดียวเนี่ยมันเกินกำลังไม่ดีแต่ล่าช้าไป2 ปี3 ปีได้ก็นั่นแหละเป็นความดีที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เอาใช้เวลา3 ปี2 ปีถ้าตั้งใจเราไม่รู้อะไรจะดีกว่าอัสอลุกะมินัลค็อยริกุลลิอาจิลิวะอาจิลินะมาอาลิมตุฮุวะมาลาอาลัม วะอัสอลุกันญันนะห์เห็นไหม ขอสวรรค์ อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามขอเรื่องสวรรค์เพราะฉะนั้นว่าแนวทางบางอย่างเราต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่าไปขอสวรรค์แต่นบีบอกว่าใช้ว่าขอสวรรค์สิ เพราะแต่ดุนยาในโลกอาคิเราะห์ถามจะไปไหนอะ เราทุกคนต้องไปอาคิเราะห์ มันมีสวรรค์กับนรก แล้วถ้าเราไม่ขอจากอัลเลาะห์ตะอาลาไว้ไปสวรรค์นี่แสดงว่าเราไม่ได้ทำอิบาดะห์เพราะว่าดุอาเป็นอิบาดะห์ อัลลอฮ์บอกให้ขอนบีบอกว่าถ้าจะขอขอให้ขอฟิรดาส์สวรรค์ชั้นฟิรดาส์ที่อยู่ใต้อารัชอัลเลาะห์ตะอาลาใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุดเป็นความดี เหมือนกับการถือศีลรอมฎอนเนี่ยนบีบอกว่ามันซอมรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบัน การปฏิบัติ อิบาดะห์สำคัญในรอมฎอนนบีสอนว่าใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เนื่องจากการอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาศรัทธามั่นเชื่อมั่นวะห์ติซาบและหวังความดีจากอัลเลาะห์ตะอาลาต้องหวังด้วย ไม่จะทำแบบ อัลเลาะห์จะเอาก็ไม่เอารับก็รับหรือไม่รับก็แล้วแต่ทำไปกันไม่ใช่แล้ว อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ต้องอะไรทำด้วยความรักอัลลอฮ์หวังจากอัลลอฮ์และยำเกรงอัลเลาะห์ตะอาลาในการบกพร่องในการไม่รับนะแล้วก็อะไรหวังผลบุญหวังความดีแล้วก็นบีสั่งให้ขอสวรรค์วะอัสอัลุกันญันนะและฉันขอสวรรค์ ว่ามาตะกรบะอิละและสิ่งที่จะ ทำให้ฉันใกล้ชิด อามันมินกอลินเอาอามันจากการกระทำด้วยคำพูดทำอะไรอ่ะอ่านกุรอานมากๆใช้ทำความดีตักเตือนคนซิกรุลลอฮ์ขอดุอามากๆเป็นกอลินเอาอามันหรือการทำอามัน ทำการความดีต่างอามันต่างๆซึ่งครอบคลุมทุกอย่างที่จะเป็นเหตุที่จะนำไปสู่ทำให้เราใกล้สวรรค์หรือจะเข้าสวรรค์ขณะเดียวกันวะอาอูซุบิกะมินันนารฉันขอคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากไฟนรก วะมาตะกรบะอิลัยฮาและสิ่งที่จะนำไปใกล้นรกดุนยานี้นี่แหละจะใกล้สวรรค์หรือใกล้นรกก็อยู่ที่อามันในดุนยาของเราเนี่ย เราจะใช้อะไรจะปฏิบัติอย่างไรมินกอลินเอาอามันพูดอะไรที่มันจะเป็นงานของชาวนรกอย่าไปพูด เอาอามันหรือทำอะไรที่เป็นงานของชาวนรกหรือจะเป็นเหตุให้ถูกลงโทษอย่าทำหรือทำไปแล้วรู้แล้วผิดเตาบะห์อิสติฆฟาร์นั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ปรารถนา เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับชีวิตในดุนยานี้เราจะท่องไปยังไงจะใช้ยังไง นะบางคนก็อาจจะอยู่นานอาจ จะเร็วหรือจะช้าที่จะไปอาคิเราะห์ถ้าเราไม่เตรียมตัวนี่นะเราก็มีแต่ความขาดทุนนะอย่างเมื่อวานนี้ก็เห็นในโซเชียลลงว่าชายที่อายุยาวที่สุดในโลก140กว่าปีเนี่ยเป็นคนซาอุดี เพิ่งจะเสียชีวิต ซึ่งถ้าเป็นความจริงก็ถือเป็นเนียมัต ถ้าเป็นลงกันอายุ110แล้วยังแต่งงานใหม่ยังได้ลูกสาวอีกแล้วก็ไปทำฮัจญ์40 ครั้ง ใช้ทำความดีถ้ายาวอายุยาวนี่นบีบอกว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อายุยืนยาวแล้วก็ทำอามันที่สอนและอามันที่ดี เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้อายุของเราผ่านไปนะจะไปนับเอาปีใหม่ปีเก่าซึ่งมันไม่ใช่ปีของเรา วันเวลานี่แหละจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้มันก็เท่าเดิมอยู่ที่ว่าเราทำพรุ่งนี้วันนี้ดีกว่าเมื่อวานไหม เราล้างสิ่งไม่ดีในเมื่อวานหรือปีที่แล้วที่ผ่านมา ความไม่ดีเราล้างหมดไหมโอ้ล้างด้วยการเตาบะห์ด้วยการอิสติฆฟาร์แล้วก็เพิ่มความดีให้มากๆเราก็จะได้รับชัยชนะ ท่านพี่น้องทั้งหลายครับ เราเดินทาง ถ้าเราเดินทางในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลานั่นคือการอิบาดะห์อย่างหนึ่ง การอยู่ร่วมกับสังคมใช่ไหมฮะ รักคนยากคนจน มีความสนิทสนม เขาจะอยู่ดีกินดีนะมีบารอกัตในชีวิตไม่มีใครเกลียดถ้าเรารังเกียจคนจนดูถูก วันดีคืนดีอาจจะโดนคนจนที่เขาอดอยากนะมาทำร้ายหรือมาลักขโมยก็ได้แต่ถ้าคนที่มีความอะไรเอื้ออบอ้อมอารีรักใคร่คนยากคนจนคนอดอยากเขาก็จะมีความอะไรสำนึกในเนียมัตตัวอัลลอฮ์ไม่ได้ปล่อยให้เขาอดอยากอัลลอฮ์ให้มีคนดีช่วยเหลือเขาเขาอาจจะมีความชุกรต่ออัลลอฮ์ตะอาลากลายเป็นคนดีด้วยสำนึกในเนียมัตซึ่งมันเป็นเหตุผลอันหนึ่งนะท่านนบีได้รับการอบรมจากอัลลอฮ์โดยตรง ให้มีความซอบัตพยายามอยู่นะกับบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งเราก็เหมือนกันนะเรามีญาติพี่น้องที่ยากจนหรือว่าบุคคลเพื่อนฝูงอย่าไปดูถูกหรืออย่าไปมุ่งกับปัจจัยทางดุนยาโดยเฉพาะฤดูหาเสียงเนี่ยนะมีสินบาทค่าสินบนรับปัจจัยมาแล้วก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องที่เราผิดพลาดอีกแล้วถูกสอบทั้งหมดนะครับผมเดินทางไปภาคใต้ในวันที่เขาเลือกตั้งนะก็ปรากฏว่าพี่น้องมุสลิมเราหลายคนได้รับเลือกเป็นอบต.เป็นนายกอบต.ซึ่งเป็นคนได้ผ่านการศึกษามาก็แสดงความยินดีด้วยถึงเขามุ่งมั่นที่จะทำพัฒนาสังคมมุสลิมของเราที่มีอำนาจในการบริหารในทางการเมือง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ การเผยแพร่เราสามารถจะทำได้หลายวิธีการ เราจะเดินทางไปไหนก็ขอให้อย่าทิ้งพี่น้องทุกท่านจะพักผ่อนหรือจะไปพาครอบครัวไปไหนอย่าได้ละทิ้งเรื่องการซิกรุลลอฮ์การขอดุอาป้องกันฟิตนะห์ทั้งหลายใช้ทรัพย์สินไปให้ในทางที่มันไม่ผิดแล้วก็ดำรงรักษาการละหมาดการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาการทำตามซุนนะห์ซึ่งมันทุกวิถีชีวิตของเรานั้นทุกย่างก้าวมันมีแบบอย่างของอิสลาม ซุนนะห์ท่านนบีได้สอนเอาไว้ครอบคลุมชีวิตของเราทั้งหมดแต่เราศึกษาเราก็ใช้เวลาเราจะเห็นว่าชีวิตในดุนยาแต่ละวันนั้นมันคุ้มค่า นะไม่ว่าในฤดูไหนหรอกครับปีไหนนะฮะขณะเดียวกันเราก็ตระหนักนะฮะว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความเร้นลับ ที่เป็นฮิกมัตอันหนึ่งนะฮะจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เครนหล่นทับรถไฟนั้นอยู่ทางอีสานแต่ว่าพี่น้องมุสลิมจากยะลาเนี่ยอยู่คนละภาคเลยเนี่ยก็ไปถึงอายันตรงนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเดินทางก็ต้องขอความคุ้มครองจากอัลเลาะห์ตะอาลาและก็ขอให้จุดจบอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลาจะตายที่ไหนก็ขอให้ตายในการอีหม่านและอยู่ในหนทางของอิสลามอยู่ในความพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็ขอ ดุอาต่อพระองค์ได้โปรดให้เราทุกคนนะครับยืนหยัดมั่นคงจูงลูกจูงหลานไปมัสยิดให้มากๆเราจะสอนเองบางทีลูกมันหลานมันไม่ค่อยฟังเราอาจจะชวนมันไปมัสยิดไปละหมาดยุมะฮ์ไปละหมาดญะมาอะห์5 เวลาซึ่งมันมีแต่ความดีทุกย่างก้าวแล้วก็ฝึกให้รู้จักนะมัสยิดเป็น สถาบันที่มีความอบอุ่นและเป็นที่ชุมนุมของพี่น้องมุสลิมทั้งหลายต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตมุมมองใหม่ว่าการไปมัสยิดเป็นสุนนะตเป็นเรื่องอะไรฟัรดูกิฟายะห์ละหมาดญะมาอะห์เขาทำกันแล้วมีแล้วไม่บาปแล้วละหมาดที่บ้าน ก็ขอฝากไว้นิดนึงว่าที่บอกว่าได้ยินเสียงอาซานนี่ถ้าเราจะเอาหลักนบีถามชายตาบอด ว่าได้ยินอาซานไหมได้ยินอาซานแล้วต้องมา คือ อาซานปกติเนี่ยด้วยปากไม่ได้ใช้เครื่องขยายเนี่ยมันก็อยู่ในรัศมีที่คนมาได้ นะมันไม่กี่ร้อยเมตรหรอกอย่างดีก็200 เมตรได้ยินเสียง มันก็มากันได้แต่ไปเทียบเอาเสียงอาซานเอาไมโครโฟนเนี่ยมันไปตั้ง5 กิโล10 กิโลมันไม่ใช่แล้วเพราะการอาซานที่นบีบอกสอนนั้นคืออาซานที่คนธรรมดาไม่ได้มีเครื่องขยายเสียงเพราะฉะนั้นก็อยู่ในวิสัยที่คนตาบอดก็เดินไปได้ นะมีความสามารถไปได้ให้เรารักษาตรงนี้แล้วการอีหม่านพลังของมุสลิมก็จะกลับมาให้อยู่ในหลักเตาฮีดอย่าได้มีการอวดอ้างหรือมีการหวังกระทำสิ่งอะไรเพื่อดุนยาปนกับเรื่องอาคิเราะห์ให้มีความอิคลาสในการกระทำทุกอย่างในการบริจาคการทำอิบาดะห์การทำอะไรคบกับคนให้มีความจริงใจกับพี่น้องมุสลิมให้มีการให้สลามกันมานี่คือสิ่งที่จะเพิ่มพูนบารักัตแห่งการดำเนินชีวิตในดุนยานี้อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา